นี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเอาตัวรอดขายกระป๋องค่ะเพราะอยู่ที่ไทยได้เท่าไหร่ โลละบาทโลละห้าสิบตังค์กูอยากได้เงินมากูยอมกินเบียร์นะ มึงแล้วอยู่ไทยเก็บขวดทำไงไม่ลูกอีเก็บขวดลูกอีเก็บขวดเด้ออีเก็บขวดเป็นไงกิน แล้วดูลูกเขา เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเอาตัวรอดของที่นี่คือการขายกระป๋องค่ะเพราะอยู่ที่ไทยได้เท่าไหร่ โลละบาทโลละห้าสิบตังค์ที่ที่นี่ได้กระป๋องละสองโคนเกือบเจ็ดบาทกระป๋องหนึ่งนะมึง อ่ะสี่โคน หกโคน มีประโยชน์สุดๆเลิกเหรอ
อันนี้ผลจากการที่เรากิน
ใช่ที่กูอยากได้เงินเพราะกูยอมกินเบียร์นะกูอยากได้เงินเพราะกูยอมกินเบียร์นะ มึงแล้วอยู่ไทยเก็บขวดทำไงไม่ลูกอีเก็บขวดลูกอีเก็บขวดเด้ออีเก็บขวดเป็นไงกิน แล้วดูลูกเขารัฐบาลค่ะ ดูเอาไว้ วันนี้กูได้เงินทั้งหมดยี่สิบสี่คน
คน
เป็นเงินเท่าไหร่คูณสามจุดสาม
นี่เราเอาไปแลกที่
ยี่สิบสี่คนคูณสาม เจ็ดสิบสองบาทนี่ได้เจ็ดสิบสองบาท แค่นั้นจบ ดูไว้นะจ๊ะไทยแลนด์
ไปกินเบียร์กันดีกว่า
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเอาไงดีวะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะวันนี้นะจ๊ะฉันจะลองทำตัวเป็น beauty blogger นะ ตัวนี้นะจ๊ะเป็นของไคลี่จ้าตัวนี้นะจ๊ะเป็นของไคลี่จ้ะลิปสติกสีใหม่ที่ฉันได้มา วันนี้มารีวิวลิปลิปสติกของไคลี่อ่ะเบอร์ศูนย์ศูนย์สามนะจ๊ะ สามศูนย์ศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ ซื้อที่นอร์เวย์จะเล่าให้ฟังว่าประวัติของลิปไคลี่คืออะไรรู้ไหมก่อนตอนยังไม่ค่อยมีตังค์เนาะตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีหรอกแต่ก่อนไม่มีกว่านี้ อยากได้ลิปไคลี่มากรู้ปะซื้อที่ไหน สำเพ็งหกสิบกว่าบาท แท่งนี้ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อยแปดเก้าร้อยประมาณนี้ซื้อที่นอร์เวย์แบบนี้ มันไม่ได้ matte ซะทีเดียวมันเป็นแบบกึ่ง matte ว่ากูนะกูไม่รู้ผิดหรือถูกเดี๋ยวจะลองทาให้ดูว่าสีกึ่ง matte สีเป็นเบอร์สามศูนย์ศูนย์ไคลี่ไคลี่ ก็อยากจะบอกเลยว่าตอนแบบดีใจลิปไคลี่ของจริงนะคะ ครั้งแรกเพราะว่าแต่ก่อนใช้แค่ของปลอมมันก็จะตกร่องแต่ว่าอันนี้ใช้ของของจริงครั้งแรกนะคะ ก็ เคยใช้สีนี้ก็มาบอกกันได้แล้วมีสีอื่นที่สวยกว่าก็ เดี๋ยวจะลองดู แค่นี้ละ